โอ้ยนอนนางกลางต้องกวงเป็นห่วงเธอจ้านี้จากน้ำไม่ใส่แต่ไว้ยังน้อยเป็นสาวจอยไม่บ่อยจากพี่ทุ่งกุลาวันนี้เธอนั้นบอกมาเธอจ้าจะมาจอดจากเธอจ้าเจ้ามาจอดจากเฮ็ดนาลำบากเมื่อใดเนาะเธอเป็นห่วงเราใจเสมอเมื่อใดเนาะเธอจะกลับมาทุ่งกุลาฝนมาฟ้าร้องแต่ถกน้ำตาพี่ตกคิดถึงน้องนาเมื่อไรจะขึ้นมาหาหนุ่มทุ่งกุลาบ้านเรายังคอยไปใส่จ้อยให้อายคอยแรงๆไปใส่จ้อยให้อายคอยแรงๆคอยแต่เล่นมาเศร้าจนเขาใจโซทิ้งคนโง่อยู่บ้านเราก็หลังเป็นอีหยังน้องแฟนแต่สั่งลืมน้องใด เจ้าไปละเมื่อปีสามแปดเจ้าไปละเมื่อปีสามแปดแล้วเขาลือกันเซ็ตอยู่แถวมันพงกรุงเทพไปไปไกลลงอยู่แถวมันพงมีน้องเพลงอบังบางคนละว่าความฝรั่งบางคนว่ายังอยู่แถวโรงงานบางข่าวว่าอาวสานไปไม่โรงงานละเมื่อนานหลายปีเรื่องทุ่งกุลาทั้งหมดไปลงในรถอาหารชั้นดีบ้านนอกของนาเธอนี้บ้านนอกของนาเธอนี้เจ้าลืมน้องพี่หนุ่มทุ่งกุลามาสลาให้คืนมาบ้านเก่ามาสลาให้คืนมาบ้านเก่าทุ่งกุลาบ้านเจ้าว่าต้นเก่าอยู่น้ำเดียวที่บ้านหลังเก่าเขาหลังมีแต่สิ่งมาปาดังตุ่มเด้อน้องขึ้นมาห้องแถวสั้นบ้านตรงโทรศัพท์อะไรก็มีใส่สับเขาคอยถ้าเจ้าอยู่บ้านเก่าเมืองหลังคอยถ้าเจ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้าอยู่บ้านเก่าเมืองหลังกันบ่ทันไปพักไอ้เต่าขึ้นมาบ้านต้องกินมาบ้านมาบ้านเนื้อมาบ้าน เจ้าไปละเมื่อปีสามแปดเจ้าไปละเมื่อปีสามแปดเขาลือกันแซ่นอยู่แถวมันพง กรุงเทพไปไปไกลลงอยู่แถวมันพงมีน้องเพลงอบังบางคนละว่ากวงฝรั่งบางคนว่ายังอยู่แถวโรงงานบางข่าวว่าอวสานไปไม่โรงงานละเมื่อนานหลายปีลืมทุ่งกุลาทั้งหมดไปลงในรถอาหารชั้นดีบ้านนอกของนาเธอนี้บ้านนอกของนาเธอนี้เจ้าเดิมของพี่หนุ่มทุ่งกุลามาสละให้คืนมาบ้านเก่ามาสละให้คืนมาบ้านเก่าทุ่งกุลาบ้านเจ้าว่าต้นเก่าอยู่นั้นเดียวที่บ้านหลังเก่าหลังมีแต่สิ่งประมาดังตุ่มเนื้อน้องขึ้นมาห้องแถวสั้นบ้านตรงโทรศัพท์อะไรก็มีใส่สับเขาคอยถ้าเจ้าอยู่บ้านเก่าเมืองหลังคอยถ้าเจ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้าอยู่บ้านเก่าเมืองหลังกันบ่ทันไปพักไอ้เต่าขึ้นมาบ้านก็คือถ้ามาบ้านมาบ้านเนื้อมาบ้าน
ขอบุญบารมีขององค์พ่อให ใหญ่ องค์แม่ย่าเต่าทององค์พระธาตุทั้งสองนะครับจงช่วยปกปักประทานพรให้ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับพี่น้องท่านที่มาเที่ยวงานวันนี้จงประสบแต่สิ่งโชคดีกับถึงวันวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านหมดหนี้หมดสินร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับสาธุนะครับปรบมือให้กับทีมงานศิลปินครับ ร่ำถวายร่ำถวาย ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเอาพี่ผู้ใหญ่เมื่อกี้นี่ประกาศอะไรนะผมไม่ได้ยินเมื่อกี้นี้
เตรียมตัวไปพักได้เลยครับอาจารย์โอเคครับ โอเคครับ
พี่วัดเสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมทุกระบบ
โอเคแล้วครับพ่อ
โอเคครับ
เตรียมตัวไปพักเลยครับ
ไหนเมื่อกี้พี่เดินมาทางนี้ท่านเดินมาทางนี้
เรือเรือเรือเอ่อเรือเรือเรือไม่อุ้งอิง
อุ้งอิงอุ้งอิงขึ้นมาเช็คสักเพลงหนึ่งลูกมาเดี๋ยวอาจารย์จะพูดลงเดี๋ยวพูดลงขออุ้งอิงเพลงหนึ่ง
ขอเช็คได้ไหมอะไรครับพ่อ
โอเค
ตัวรู้ก็ไม่อะไรครับอาจารย์
พี่พี่มอสครับเพิ่มมอนิเตอร์ข้างหน้าให้ว่านิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
โอเคครับ
เอาอิงเช็ค sound เช็คเอ่อเช็คเสียงออกสิลูก
ครับ
เอาแค่ไมค์ก็ได้ครับ
เอาแค่ใหม่ก็ได้วันนี้วันนี้ไม่ต้องร้องหรอกเพราะเราสวยอยู่แล้ว
เดี๋ยว
แล้วพี่ผู้ใหญ่เดินมาตรงนี้ครับเดินมาตรงนี้พี่จะฝากประชาสัมพันธ์อะไรเมื่อกี้นี้
หืม
เดินมาเดินมาตรงนี้ลูกจะได้ยินเสียง
หนึ่งสองสาม เช็ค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 
โอเคครับ
มันหมุนบ่
โอเคค่ะ
ได้ไหม
โอเคครับ
โอเค
มันหมุนบ่ มันหมุนบ่
แล้วไปพักด้านในทีมงานทุกคนนะครับเข้าสู่หลังเวทีตอนนี้ครับ
ฮัลโหลครับสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ ไม่เขาอยู่
เช็คเช็คเช็คขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจากผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับกับบริษัทคำบุญศรีสุขจำกัดนะครับซึ่งวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับอาบน้ำสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สบู่สมุนไพรแท้นะครับทำจากมะขามแท้และก็จาก น้ำนมจมูกข้าวนะครับหรือจะเป็นส้มมะละกอนะครับวันนี้ เรามีบูธหน้างาน ปกติแล้วนะครับสบู่สมุนไพรงอนของเรานะครับก้อนหนึ่งอยู่ที่สามสิบเก้าบาทวันนี้หกก้อนนะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับแถมบัตรเข้าชมงานนะครับหนึ่งเซตหนึ่งบัตรเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาสู่ภายในนะครับวันนี้จากสามสิบเก้าบาทเหลือแค่ก้อนละสิบหกบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องเข้าสู่งานสื่อสบู่สมุนไพรไปใส่นะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนในราคาสองร้อยบาทที่บูธหน้างานของเรามีจำนวนจำกัดนะครับฉะนั้นท่านที่เดินทางมาถึงบริเวณงานกันแล้วนะครับอยากจะได้สบู่ไว้ใช้สบู่ดีๆนะครับผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออนเรามีเซตพิเศษนะครับบัตรเข้าชมงานหนึ่งใบ พร้อมด้วยซื้อหนึ่งชุดหนึ่งเอ่อหนึ่ง เซตนะครับหนึ่งชุดก็ในราคาสองร้อยบาทนะครับวันนี้ปกติแล้วราคาก้อนละสามสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้ไล่แล้วคือก้อนละสิบหกบาทเท่านั้นนะครับบัตรเข้าชมงานหนึ่งใบด้วยนะครับกับหกก้อนขอบคุณนะครับหน้างานนะครับพี่น้องไปติดต่อได้นะครับก่อนที่จะเข้างานนะครับขอบคุณครับและเราขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับตอนนี้เราทำพิธีด้านหลังสักครู่หนึ่งก่อนที่จะถึงเวลาทำการแสดงครับ
พี่น้องทั้ง ตำบลสกาดนะครับ ก็ หลังจากเมื่อกี้ นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการ รำถวายกฐินนะครับ ก็สิพามาบ่งบรรยากาศพี่น้องที่เข้ามา จับจองที่นั่งข้างในนะครับ อากาศดีๆนะครับพี่น้อง อากาศดีแห้งวันนี้นะครับใส่เสื้อกันหนาวมาฟังลำ นะครับ ผู้ใดซื้อบัตรแข็งร้อยเศร้า มื้อนี้มี สิทธิ์ นะครับ อาจจะได้รับเป็นรางวัลรถจักรยานนะครับพี่น้อง สิบเอ็ดรางวัลเด้อนะครับ รถเอามาจอดรอเจ้าของแล้วนะครับ รถมาจอดรอเจ้าของแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ใครที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับ ต้องซื้อบัตรแข็งเท่านั้นนะครับบัตรอ่อนไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์จับรางวัลนะครับ เอ้ยพี่น้องทั้งสังขะสุรินทร์เฮา ว่าแม้แต่สังขะละบัวเชษฐ์ปราสาท นะครับ อำเภอบ้านไก่เลื้อนเคียงนะครับมาแรงนะครับมาม่วนนำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนหลาย คาดว่าน่าจะเต็มนะครับสังกะสีที่ล้อมไว้นะครับ เครื่องสนามเลยเด้พี่น้องข้างใน เมืองที่ลาว เข้ามาแบบบ่ขาดสายเลยนะครับ
อีติงเก้าหนึ่งใจเก้าสู้
<laughs>
เชิญครับเชิญครับโอ้มาไกลเลยนะนี่
ครึ่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครึ่งสนามแล้วครึ่งสนามแล้ว
โอ้มาจากยโสธรครับนี่อันนี้เนี่ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนคุณครู
ปาดอีหลีเห็นบ่ ไป
คนที่มาจากยโสครับนี่
แม่นบ่เอ้ย มาแต่ยโสธรมานี่
เอฟ ซี ครับเอฟ
อำเภอหยังนี่
ซีครับผม
อำเภอค้อวังปาดเป็นยังไงเอ้า
ครับผม โอ้ย
วันที่สิบวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดก็อยู่คำเขื่อนแก้วใกล้ๆนึง
อืม
แมน
มาทำบุญที่นี่ด้วย
โอ้มาทำบุญด้วยยี่สิบเอ็ดไปอีกเด้
ถือโอกาสครับผม
อยี่ยี่
ค่ะอ่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเด้อคำเขื่อนแก้วเด้อหน้าหน้าอำเภอเลย
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ยสุดยอดอีหลี <laughs> ตั้งแต่คอว่างยโสธรเครื่องสนามเลยได้พี่น้อง
ครับ ครับ
ผู้ใดซ่านะอันนั่งหลังก็เอ็นนั่งติดสังกะสีข้างหลังเลยเด้อตอนนี้ อ่าพี่น้องเฮา <laughs> โอ้โห เพิ่นเพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้งัว
นั่งได้เลยครับขออนุญาต
อัพคลิปก่อน
เป็นยังไงครึ่งครึ่งสนามแล้วนะคนเนาะ
จ้าเพิ่งได้คลิปเดียวไปอัพคลิปก่อนแพ้เมื่อกล้องพี่น้อง เพิ่งได้คลิปเดียวจ้าไปอัพคลิปก่อนนะ
โอ้ย มาท่านทำมาหากินนะ เอาเบิ่งพี่น้องป้าน คุณนะ อ่าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คนหลายอีหลีพี่น้องคุณอาปันงานกาชาติเอาโลด
คนหลายนะครับเนาะ